ตอนรวมพลังหกพี่น้องอุลตร้า
ウルトラの父がいる、ウルトラの母がいる、そして太郎がここにいる。空を見ろ、星を見ろ、宇宙を見ろ、彼方から迫り来る赤い火を。
เนื่องจากเกรงว่าอานุภาพของจรวดนิวเคลียร์ตรอน อาจจะทำให้มนุษยชาติสูญพันธุ์ไปจากโลก จึงได้มีการทดลองยิงจรวดนิวเคลียร์ตรอนไปยังดาวมูรุรัวที่อยู่ห่างไกลออกไป แต่แรงระเบิดของมัน ทำให้สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ในดาวมูรุรัวหลุดออกมาอาละวาดยังโลกมนุษย์ ULTRAMAN TARO จึงต้องเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องโลกไว้แต่สัตว์ประหลาดตัวนี้มีพิษสองร้ายกาจ ควันพิษสีดำที่มันพ่นออกมาทำให้ ULTRAMAN TARO ถึงกับหมดสภาพ ควันดำของมันปกคลุมไปทั่วญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆทำให้ทั้งโลกตกอยู่ในความมืดมิด ที่โตเกียวเกิดความวุ่นวายอย่างหนัก สาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปาหยุดทำงานประชาชนต่างก็เดือดร้อนกันไปทั่ว ขณะเดียวกันทางด้านแซด ก็กำลังกลุ้มใจเพราะฮิงาชิโคทาโร่ได้หายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย
ทั้งเอเชียอเมริกายุโรปแอฟริกา โดนเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเล่นงานจนหมดแล้วนะเนี่ย
ดูจากรายงานนี่จะต้องมีผีเสื้อกลางคืนจำนวนมากปรากฏตัวด้วยทุกครั้งเลยนะครับ
ผมว่าผีเสื้อกลางคืนกับเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ จะต้องเป็นพวกเดียวกันอย่างแน่นอนเลยครับ
คุณฮิงาชิหายไปไหนของเขานะ
รองหัวหน้าคะ ประภาคารที่แหลมมูราอิชิถูกฝูงผีเสื้อกลางคืนเล่นงานค่ะ
ฮะ
เป็นมันแน่ๆเลย ปฏิบัติการได้
ครับ
ครับ สกายเวล พวกเราไปช่วยคนที่ประภาคารนะผมจะคอยคุ้มกันให้ข้างบน
ครับผม
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
เยอะจริงๆเลยนะ
เอาแล้วพวกเธอไปทางนั้นนะ
ครับไปกันเถอะไป
ส่วนนายไปกับฉัน
ครับ
เวโนะขึ้นไปข้างบนนะ
ครับ
หน่อยเจ้าบ้านี่ เฮ้ยนี่เนี่ย นี่ นี่เนี่ย
คุณลุงครับผมมาช่วยแล้วครับ
เนี่ยฮะฮะ อ่าเดี๋ยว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 มาช่วยกันแล้วแล้วเข้าแล้วฉันจะไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ย เออครับ นี่
พวกมันมีเยอะแยะแบบนี้เราข้ามไม่หมดหรอก
ผมมาคงมาตามแสงไฟน่ะ
คุณลุงผู้ดูแลครับช่วยปิดไฟประภาคารก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่ามาพูดบ้าๆอย่างนั้นนะ ถ้าประภาคารไม่มีไฟมันก็แย่นะเซ่ ฉันน่ะทำหน้าที่ดูแลไฟที่ประภาคารนี่มายี่สิบปีแล้วเพื่อเรือแล่นเข้าออกทะเลได้อย่างปลอดภัยมันก็เหมือนกับที่แซดทำหน้าที่ดูแลชีวิตประชาชนนั่นแหละจริงไหมล่ะ
เยอะจัง ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาช่วยกันปกป้องประภาคารนี่เถอะนะไอ้เอ้ย
รองหัวหน้าสัตว์ประหลาดมาครับ
รู้แล้วนะ จัดการเลย
ออกไปนะอ้าย
เออ
อ้า อ้าอ้าอ้าย
เอ้ยนี่ เงออ่า
นี่อ้อยอ๋อ
อย่า ไอ้ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยนี่น้อย เฮ้ยโอ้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  โอ้โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย หน่อยโอ้ย เฮ้ย เออ
วิโนะเป็นไงบ้างอ่ะรีบหนีก่อนเถอะเร็วเข้า
เออ
เร็ว
เออ
โอ้ยไป ไป สิ อุ้ย ไป ไปพ้นไป
เฮ้ยแย่แล้วรีบหนีก่อนดีกว่าเร็ว
เป็นไงบ้าง
นี่พวกแซดพวกคุณมัวทำอะไรกันอยู่ฮะ
อันตรายรีบหนีไปก่อนนะครับทางนี้ครับ
โอ้ย
วิโนะไหวหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ย ประภาคารนี่พวกสัตว์พวกคุณทำอะไรของคุณนะฮะโอ้
เฮ้ย ไปไปสิไปไปไป ไปสิ
ยหมดกันไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้ย
นี่คือภาพสเก็ตผีเสื้อกลางคืนอวกาศที่ทำลายยานอวกาศของฝรั่งเศสค่ะ ส่วนนี้คือซากที่เก็บได้ที่ประภาคาร
เหมือนเปียบเลยนี่นะ
ผีเสื้อกลางคืนอวกาศ ถ้าอย่างนั้นสัตว์ประหลาดนั่นก็มาจากอวกาศด้วยนะสิ
งั้นที่ว่าระเบิดตรอนทำให้ผีเสื้อกลางคืนอวกาศที่อยู่ดาวมูลูรัวหลุดออกมาก็เป็นเรื่องจริงนะสิครับ
อืม อืม ถ้าดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด สัตว์ประหลาดจะเล่นงานทุกที่ที่มีแสงสว่าง ฉันว่าผีเสื้อกลางคืนที่ฮิงาชิเห็นก็น่าจะใช่มันนี่แหละ และอุบัติเหตุเครื่องบินที่วากายาม่า ก็น่าจะเป็นฝีมือของเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ย
หรือว่ามันจะเกลียดแสงไฟคะ
แต่ผีเสื้อกลางคืนชอบไฟนะครับ
ก็นั่นแหละ สัตว์ประหลาดมันเกลียดแสงสว่างมากๆมันถึงได้เล่นงานทุกอย่างที่มีแสงไฟออกมาไง และถ้าอยากรู้ว่าของที่มีแสงไฟอยู่ที่ไหนก็ต้องใช้ผีเสื้อกลางคืนที่ชอบไฟมากๆนะ
แย่แล้ว งั้นที่นี่มีแสงไฟจะต้องถูกมันเล่นงานหมดนะสิ
ไม่ต้องห่วงนะ ทางเราเรามีคำสั่งออกไปให้ทั่วโลกช่วยกันดับไฟหมดทุกแห่งแล้ว
ตอนนี้ปัญหาก็คือทำยังไงเราถึงจะจัดการกับมันได้อะ
ใช้ เอ แซด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ จัดการมาเถอะครับ
แต่ว่า มันยังไม่สมบูรณ์ไม่ใช่เหรอ
เอ แซด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เป็นอาวุธที่มีอานุภาพการทำลายในวงจำกัดได้ดีเยี่ยม รุนแรงกว่าระเบิดไฮโดรเจนถึงสามเท่าเชียวนะครับ
แต่อุปกรณ์การยิงและเครื่องมือจุดระเบิดของมันยังไม่สมบูรณ์นะ
ถ้าอย่างนั้น เราก็ใช้ระเบิดเวลาเป็นตัวจุดชนวนระเบิดก็ได้นี่ครับ พวกเราจะต้องทำให้โลกกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับ ถ้ายังปล่อยให้เมฆดำพวกนี้ปกคลุมโลกต่อไปอุณหภูมิโลกเราจะต้องร้อนขึ้น และมนุษย์โลกอาจจะต้องตายกันหมดก็ได้ วิธีที่แก้วิกฤตนี้ก็คือจัดการกับสัตว์ประหลาดนั่นซะ รองหัวหน้าครับนาทีนี้ให้ผมทำเถอะครับ
ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะใช้ เอ แซด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก่อนอื่นน่ะ ไปหาหมอให้เขาดูแขนของนายก่อนดีกว่านะ
ครับ
ขณะเดียวกันที่บ้านอิวามุริที่ต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปในอุบัติเหตุเครื่องบินตกจากฝีมือของสัตว์ประหลาดมูรูรัว พี่น้องทั้งหกคนต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่มืดมิด ทั้งที่เป็นเวลากลางวัน
พี่จ๋าหนูหิวน้ำแล้วจ้า
พี่โซฟี่เอาไงดีล่ะคะ
ไม่มีทางอื่นแล้วเอาน้ำที่เราเก็บไว้มาแบ่งกินกันทุกคนก็แล้วกันนะ
แต่ว่าถ้าหมดนี่แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วนะ
เอาเถอะก็ทุกคนคอแห้งกันแล้วนี่ใช่ย่าไปปะ
ยายา อ้าว
เฮ้ยชิโร่ระวัง
โอ้
ว้า
โอ้ย ขอโทษนะ อ่ะเอาไปดื่มเถอะ
เออไม่อะฉันไม่ดื่ม
ฉันก็ไม่
พูดอะไรอย่างนั้นเรา ดื่มซะทุกคนนั่นแหละ ไปเอากระติกน้ำที่บ้านทั้งหมดออกมาไปเอามาทำไมอะพี่จำได้ว่าที่บ้านของชิราโทริมีบ่อน้ำอยู่ด้วยพี่จะไปขอตักมานะสิ
งั้นฉันไปด้วยนะผมด้วย
ไม่ได้ทุกคนอยู่เฝ้าบ้านนี่แหละนะ
ขณะเดียวกัน ULTRAMAN ทาโร่กับแรบบิทด็อกที่ออกมาต้อนรับก็เดินทางมาถึงดินแดนอุลตร้าซึ่งอยู่ห่างจากโลกถึงสามล้านปีแสงแล้วเช่นกัน ทาโร่ มองดูโรงเรียนประถมอุลตร้าที่เขาเคยเรียน สวนสนุกที่เขาเคยเล่นกับพวกพี่ๆสระว่ายน้ำที่เคยว่ายในช่วงหน้าร้อนด้วยความคิดถึง อ่ะหินประสายถูกส่งมา ทาโร่ พี่ๆทุกคนรออยู่ที่หอคอยอุลตร้านะโซฟี่
宇宙に平和が来るまでは力を合わせるんだ。六兄弟太郎行くぞみんな揃い今が地球を救う時だぞ。進め進め進め守れ守れ
โซฟี่ให้น้องๆทุกคนมายืนกันพร้อมหน้า ฟังนะ พี่จะเล่าประวัติของดาวอุลตร้าให้ฟัง เมื่อสามหมื่นปีก่อน ดาวอุลตร้าเคยเป็นดาวที่สงบสุขแต่อยู่มาวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางของเนบิวลา เอ็ม เจ็ดสิบแปด ก็เกิดระเบิดขึ้น ทำให้ดาวอุลตร้าตกอยู่ในความมืด ชาวอุลตร้าจำนวนมากต้องล้มตายไปในครั้งนั้นแต่ต่อมาคณะนักวิทยาศาสตร์ของดาวอุลตร้า ก็ได้ร่วมมือกันสร้างดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาได้สำเร็จ ทำให้ดาวอุลตร้ากลับมาสว่างไสวอีกครั้งหนึ่ง แต่ความสงบสุขก็กลับคืนมาได้ไม่นานนัก ดาวอุลตร้าก็ถูกลุกรานโดยกองทัพสัตว์ประหลาดที่นำโดยมนุษย์ดาวเอมเปล่าผู้กล้าซึ่งต่อมาคือเจ้าพ่ออุลตร้านำทัพเข้าต่อสู้จะได้รับบาดเจ็บ และได้พบกับพยาบาลสาวซึ่งต่อมาก็คือเจ้าแม่อุลตร้า หลังจากนั้นกองทัพอัศวินอุลตร้าก็ถูกก่อตั้ง และต่อมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการขับไล่ผู้รุกราน จึงได้มีการสร้างหอคอยอุลตร้าขึ้นโดยมีเปลวเพลิงที่เรียกว่าเปลวเพลิงแห่งชีวิต ล้อมรอบระฆังซึ่งว่ากันว่าสามารถสร้างความสงบสุขให้จักรวาลทั้งปวงได้ หรืออุลตร้าเบลเอาไว้ ตอนนี้เพื่อช่วยโลกมนุษย์ซึ่งเป็นบ้านแห่งที่สองของพวกเรา เราหกพี่น้องอุลตร้าจำเป็นจะต้องนำอุลตร้าเบลออกมา แต่อุลตร้าเบลจะถูกเชิญออกมาได้ก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคนสามารถรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้น
六兄弟
อุลตร้า โอเวอร์แลปปิ้ง อุลตร้า six in one
หกพี่น้องจำเป็นต้องรวมร่างกัน เพื่อให้ร่างกายสามารถทนทานต่อความร้อนที่สูงมากของเปลวเพลิงแห่งชีวิตได้ อุลตร้าเบล รับรู้ถึงจิตใจอันบริสุทธิ์ของหกพี่น้อง แต่ด้วยความร้อนระอุของเปลวเพลิงแห่งชีวิตในหอคอยอุลตร้า แม้หกพี่น้องจะรวมร่างกันแล้วก็สามารถทนอยู่ได้แค่เพียงนาทีเดียวเท่านั้น ฮาโร่เร็วเข้า ฮาโร่เร็วเข้า โลกกำลังจะแย่แล้ว
ขอบคุณมากนะ
เล็กน้อยนะมาเดี๋ยวฉันช่วยหิ้วไปให้นะ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอก
นี่แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะให้น้องมาอยู่ที่นี่สักสองสามคนก็ได้นะมาละครับให้ทุกคนอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าอุ่นใจกว่าขอบคุณนะครับ ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมมานะครับ
เออ เขาเปิดไฟทำไมอ่ะทำไมไม่ฟังคำเตือนของแซดเลย
เห็นเขาไปไปมามาหลายเที่ยวแล้วล่ะไม่รู้ว่าเขาไปขนน้ำจากที่ไหนมาขายอะนะ
เหรอ
แปลกจังเลยอะ
อืม
อืมอ่ะ อืม
คนกำลังเดือดร้อนกลับมาคิดหากำไรแบบนี้แย่ชะมัดเลยเนาะ
จริงด้วย
อ่ะ เอ้ย
อ๋อฮะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยน้องชาย เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ อิจิโร่คุงทำใจดีๆไว้นะ
พี่ครับพี่ อิจิโร่คุง
อิจิโร่คุงทำใจดีๆไว้นะ
อิจิโร่คุง
อิจิโร่คุงทำใจดีๆไว้นะ
อิจิโร่พี่อิจิโร่
เอาเข็นเข้าไปเลย เข็นเข้าไปเลยเลยเข้า
อิจิโร่คุงอิจิโร่คุง
ทุกคนห้ามเข้านะจ๊ะห้ามเข้าจ้ะเด็กๆรออยู่ข้างนอกนะจ๊ะห้ามเข้าห้ามเข้าจ้ะ
นี่พวกเราอะไปนั่งรอกันก่อนเถอะนะจ๊ะนะ
อ๋อ คุณหมอครับ
เขาไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมล่ะคะ
ตอนนี้ก็พูดยากนะครับ เพราะว่าแสงเทียนทำให้เรามองเห็นอะไรไม่ได้มาก แต่ที่สำคัญก็คือถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็ผ่าตัดไม่ได้อยู่ดีนั่นเอง
แต่ฉันได้ยินมาว่าที่นี่มีเครื่องปั่นไฟไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับเรามี แต่ว่าตอนนี้น้ำมันมันหมดแล้ว
คุณหมอครับ จะใช้เลือดหรืออะไรจากพวกเราก็ได้นะครับ ช่วยพี่ชายผมด้วยนะครับคุณหมอ
กรุณาเถอะนะครับได้โปรดเถอะครับหนูก็ด้วยค่ะขอร้องแล้วค่ะ
ขอแล้วนะคะ
หมอรู้หมอรู้
ขอร้องแล้วครับ
ขอร้องนะคะคุณหมอคะช่วยหน่อยเถอะค่ะ
อ้าวเคนอิจิคุง เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณอูเอโนะช่วยชีวิตเพื่อนผมด้วยเถอะนะครับ เพื่อนผมมาถูกรถบรรทุกชนเอานะครับแต่ว่าไม่มีไฟก็เลยผ่าตัดไม่ได้อะ ได้โปรดช่วยทำให้ไฟมาที่เถอะนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้แซดกำลังพยายามเต็มที่ที่จะหาตัวเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นให้เจออยู่เหมือนกัน
คุณอุเอโนะแขนเป็นอะไรไปเหรอคะ
ถูกผีเสื้อกลางคืนที่อยู่กับสัตว์ประหลาดนั่นมันกัดเอานะครับ
ผีเสื้อกลางคืน
ครับ
จริงสินะครับ รถบรรทุกคันนั้นน่ะก็มีผีเสื้ออยู่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
นึกออกแล้วล่ะเหมือนที่เคยเจอที่นิคมอุตสาหกรรมเลยล่ะครับ
หลังจากที่รับแจ้งจากอุเอโนะแซดก็มีคำสั่งให้นัมบาระออกตรวจตราบริเวณแถวบ้านของชิราโทริ และเขาก็ได้พบกับโรงงานอุตสาหกรรมที่เปิดไฟสว่างไสวไปทั่ว
อ๋อผีเสื้ออวกาศ แย่แล้วสิ มีใครอยู่บ้างครับ มีใครอยู่บ้างครับ โปรดปิดไฟเดี๋ยวนี้นะครับก่อนที่สัตว์ประหลาดมันจะมานะครับ
อะไรนะ
เออแย่แล้วครับสัตว์ประหลาดมันจะมาครับปิดไฟก่อนนะครับเร็วเข้า
เลิกพูดบ้าๆสักทีได้ไหมไม่ใช่เพราะพวกแซดหรอกเหรอโรงงานแถวนี้จะได้พินาศกันไปหมดเป็นแถบๆนะ
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องนั้นนะครับไม่เห็นผีเสื้อพวกนั้นแล้วครับผีเสื้อนั่นน่ะ
ไหน อุ้ยมาจากไหนกันเนี่ยไป
อ๋อโอ้
ไป ยังไงซะเราต้องรีบฟื้นฟูโรงงานของเราเพราะไม่อย่างนั้นโรงงานอื่นก็ต้องพากันแซงหน้าเราไปหมดนะสิ
อ๋อ
รู้ไหมเราต้องสู้งานเหมือนวัวเหมือนควายไม่อย่างนั้นญี่ปุ่นเราจะเจริญก้าวหน้าได้ยังไงกันเล่าโอ้อ้า
เฮ้ย อ๋อ
โอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออโอ้
อ๋อ
อ้า
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ แย่แล้วสัตว์ประหลาดมา
แย่แล้วประหลาดมาหนีเร็ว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 
เร็ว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 แล้วสัตว์ประหลาดมาเร็วหนีแล้วนะครับอันตรายนะคุณ
เออ
เรียกโดยแฟต มีนำมารับพูดสัตว์ประหลาดบุกโรงงานแล้วครับ
รองหัวหน้าครับ
ว่าไง
กรุณาเถอะครับ อนุญาตให้ผมใช้ เอ แซด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เถอะครับ ผมจะตั้งระเบิดเวลาแล้วไปติดที่ตัวสัตว์ประหลาดเองครับ ผมมั่นใจว่าต้องทำได้ครับ
มั่นใจแน่นะ
ครับ
อืมมันอยู่ในสกายเวย์แล้วตอนนี้
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
พยายามเอาสกายเวย์เข้าไปใกล้หัวของสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ บริยามะ
ค่ะ
เตรียม เอ แซด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ให้พร้อม
ค่ะ
ทำให้เต็มที่นะ
ครับ
ฟังนะ ไม่ว่ายังไงก็เอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้
ครับ ฮึบเออ
ฮะ สว่างแล้วนี่
ฮะ
โอ้
เย้แดดออกแล้ว
แต่โย่เห็นแสงอาทิตย์แล้ว
โอ้ยแดดออก
แดดออกแล้ว
โอ้ดีจังเลย
โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
อืมเออ
สัตว์ประหลาดมูรูรัวแพ้แสงตะวันมันจึงหมุนตัวอย่างบ้าคลั่ง
ฮะวีโน่เร็วเข้า
รองหัวหน้าครับอีกสามนาทีระเบิดจะทำงานครับ ย่า เออ รถติดอะ ป่าที่สุดเลย เออ
อีกสามสิบวินาทีจะระเบิดแล้ว
ฮะ
ウルトラの父がいる。
ULTRAMAN TARO
ウルトラの母がいる。そして太郎が
อีกสิบวินาทีมันจะระเบิดแล้วนะทาโร่
空を見ろ、星を見ろ、宇宙を見ろ、彼方から迫り来る赤い日を。
อ๋อ นั่นไงนั่นไง พวกพี่น้องอุลตร้า
อ๋อจริงด้วยสิพร้อมหน้าเลยอ่ะ
ทุกคนอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์คัรับ
อรุณสวัสดิ์คร บ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อิจิโร่คุง แขนเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่เป็นไรแล้วครับ
ว่าไงนั่งรถพี่ไปโรงเรียนมา
ไม่เอาไม่เอานั่งรถนี่เดี๋ยวสัตว์ประหลาดก็ตามมาหรอกไปก่อนละ
อ่ะ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนแล้วค่ะ
ไปก่อนเฮ้ยรอฉันด้วยสิ
ใช่อีกแล้วตื่นสายแล้วสิเรา
โอ้ย ผมไปนะครับ
ไป
ไปก่อนนะคะ
แล้วเจอกันนะ
รีบไปสิ
ค่ะค่ะอ๋อหลับพี่ด้วยสิจ๊ะ
แล้วเข้า
อ่าแล้วแล้วสิ
ไปก่อนนะ
จ้ารอด้วยนี่บอกให้รอไงไปก่อนนะคะ
รอด้วยสิ
袋叩きにされる健一を冷ややかに見つめる武雄。紙芝居屋の父を軽蔑しながら対立する二つの小さな心。暴れ回る怪獣ムカデンダーの正体は、ザットが飛ぶ太郎の必殺技が空を切る。二人の少年の前に立ちふさがるものは何か。さあ、来週のウルトラマン太郎、みんなで見よう。